สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับผม เอาแล้วสินักร้องเรียน รอกับนักร้องเรียนแล้วครับ และต่างคนก็ฝีปากไม่ธรรมดาเลย จริงๆนะครับระหว่างทนายอั๋นบุรีรัมย์กับคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ เห็นทนายทนายอั๋นมาพูดหลายคลิปแล้วนะพูดถึงคุณเรืองไกร แต่ผมก็พยายามตามดูอยู่ว่า คุณเรืองไกรเขาจะว่าไงเรืองไกรเขาก็ยังเงียบ ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย จริงๆเรื่องมันเป็นยังไงครับทนายอั๋นเขาก็ไปร้องกกต.ครับ เพื่อสอบข้อเท็จจริงกรณีคำร้องของ คุณเกรียงไกรเนี่ยที่ยื่น ร้องเรียนเรื่องหุ้นสื่อ ไอทีวีของคุณพิธาล่ะ นะแล้วก็โดยคุณเรืองไกรก็เสนอหลักฐาน ว่าคุณพิธาเป็นผู้ถือหุ้น ไอทีวีเป็นการส่วนตัว ไม่ใช่ถือในฐานะผู้จัดการมรดก ขณะที่กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ระบุชัดเจนว่าอำนาจของผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ระบุหนี้สินและทรัพย์สินของ และแจกจ่ายให้กับทายาทตามกฎหมาย นั่นหมายถึงว่าการเป็นผู้จัดการมรดกนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นทายาทโดยตรง หรืออาจเป็นบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียงตามมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังนั้นบทบาทหน้าที่และความหมายของการถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกในฐานะ ส่วนตัวมองว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ขณะที่ล่าสุดยังมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นที่ระบุว่าบริษัท ไอทีวี ไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อมวลชนซึ่งอาจจะขัดต่อเอกสารที่นายเรืองไกรนำมาร้องต่อกกต.ก็คือสรุปว่าไอ้สิ่งที่คุณเรืองไกรนำมาร้องนะมันเป็นหลักฐานซึ่ง ผิดว่าง่ายๆนะ มันเป็นหลักฐานซึ่ง ที่เรียกร้องให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัตินะมันผิด นะแล้วทหารก็อ้างมาตรานู้นมาตรานี้มาตรานี้จะไปรู้เลยเวียนหัวไอ้พวกมาตราตามกฎหมาย นะครับผม แล้วทหารก็บอกว่ายินดีจะให้ข้อมูลกับกกต.ในเรื่องนี้ และขอให้กกต.ปฏิบัติกับคำร้องของตนเช่นเดียวกับคำร้องของนักร้องท่านอื่นๆนะมีคณะกแหนกกต.ด้วยนะครับผม แล้วก็ ตนก็ร้องเรียนให้ตรวจสอบ คุณเรืองไกรที่นำเอกสารมานั้นอาจเป็นเท็จคือตรวจสอบใช้คำว่าอาจเป็นเท็จนะยังไม่ได้ใช้คำว่าเป็นเท็จนะ จึงให้ตรวจสอบพฤติกรรมของเรืองไกรไม่ว่าจะเป็นการให้ถ้อยคำ การนำเข้าสู่ระบบ ของกกต.ด้วยพยานเอกสารทั้งหลายนั้น น่าจะเข้าข่ายความผิดตามพรบด้วยและเลือกตั้งโทษจำคุกเท่านั้นเท่านี้นะครับผม แล้วเขาก็บอกมารอ ซึ่ง เขาอะมาร้องวันที่ เรื่องยุบพรรคภูมิใจไทยอะ ตัวทนายอั๋นมาร้องให้ยุบพรรคภูมิใจไทย แล้วก็คุณเรืองไกร ร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลอ่ะทนายอั๋นเขาร้องก่อนอ่ะแต่ดูที่ว่ากกต.จะมีการรัดคิวหรือเปล่าแน่เขามาบอก แต่เขาก็ยืนยันเรื่องสื่อไอทีวีไม่ใช่สื่อ นะแต่เขาก็ยืนยัน ว่า ตอนนี้นะ เขาจะไม่ปล่อย นายเรืองไกร ฟังคำพูดเขาดีกว่าวันนี้ผมจะไม่ปล่อยนายเรืองไกรและเรื่องนี้นายเรืองไกรต้องติดคุก หากมีการร้องเรียนอยากร้องก็ร้องไปแต่ถ้าเป็นการร้องเรียนเพื่อกลั่นแกล้ง กันแล้วเกิดความเสื่อมเสีย สร้างความวุ่นวายแบบนี้มันจะต้องมีคนรับผิดชอบหรือโดยเฉพาะกรณีนี้ที่นายเรืองไกรนำหลักฐานเท็จเข้าสู่ระบบกกต.แล้วจะลอยหน้าลอยตาได้อย่างไร ผมไม่ยอม นะทนายอั๋นกล่าว นะครับผม ก็สรุปว่าทนายอั๋นก็ประกาศสงครามกับนายเรืองไกร คือทนายอั๋นก็จะอยู่ข้างพรรคก้าวไกลนะ เห็นฟังหลายต่อหลายคลิปฟังเรื่องราวก็อยู่ข้างพรรคก้าวไกล อันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับคนเรามันก็ต้องชอบรักกันคนละอย่างนะใครจะรักพรรคก้าวไกลรักพรรคเพื่อไทย รักพรรคประชาธิปัตย์รักพรรคภูมิใจมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรเลย แล้วถ้าเราก็จะรักพรรคไหนแล้วเราก็ เราก็จะเข้าข้างพรรคนั้นก็ถูกต้อง นะส่วนคนเกรียงไกรเขาก็ จะร้องก้าวไกลเขาแสดงว่าไม่ชอบหรือหรือหรือไม่เกี่ยวกับชอบไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็จะร้อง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  อ่านั่นก็เป็นเรื่องของ นายเกรียงไกรเรืองไกรนะครับ แต่ผมก็ดูแล้วผมก็พยายามฟังนะพยายามเสือกสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านนะ ปรากฏว่าบางทีนะคู่ นี้มันน่าจะปะทะกันมันก็ไม่ปะทะเว้ยคู่นี้มันน่าจะปะทะกันมันก็ไม่ปะทะเว้ยผมเลยงงๆว่ะอย่างคู่ของคุณจตุพรกับคุณคำผกาเนี่ย ล่าสุดนี้คุณจตุพรมาเล่นคุณคำผกาแบบแบบแหลกลานเลยทีเดียว ก็รอที่ว่าคุณคำผกาจะตอบโต้ไหมไม่ เงียบ เหมือนกรณีของ ทนายอั๋นนี่เหมือนกัน ก็เล่นงานคุณเกรียงไกรเรืองไกรเยอะมาก ดูที่คุณเรืองไกรจะออกมาตอบโต้ไหม ก็ไม่ เออก็เลยเอ๊ะตกลงมันยังไงกันวะ มันยังไงก็ไม่รู้ก็งงๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันไปแล้วกัน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุม ของผมครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือซึ่งผมรวบรวมเรื่องราว ขององค์เทพทั้งหลายไว้ในนี้มี คาถาบูชามีเครื่องสักการะมีวิธีบนบานศาลกล่าวมีวิธีขอขมาอยู่ในนี้ครับเล่มเดียวจบ สองร้อยเก้าสิบบาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม ติดต่อมาได้สามช่องทางนะทาง Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม แล้วก็มีพระนางพญาสยามครับให้บูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบบาทซึ่งพุทธคุณคือเสริมสร้างบารมีนะครับปลุกเสกสามวาระวัดราชมณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑล เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเรา ทุกคนนะครับว่า ชีวิตเรานั้นเกิดมา ทั้งทีนะครับค้นหาตัวเองให้พบ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแค่นี้แหละครับ มันก็จะมีความสุขแล้ว นะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ ซื้อสินค้าผมด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้